มีการเตรียมความพร้อมตลอดนะคะ พร้อมแล้วดูข้อที่1ค่ะ ให้นักเรียนทำให้เป็นเศษเกินคุณครูกำหนดมาเป็นจำนวนคละ ลืมหรือยังนะคะเครื่องหมายที่เกี่ยวข้องเครื่องหมายอะไรบ้างลูก คูณแล้วบวก เห็นไหมสูตรคูณก็เข้ามาเกี่ยวอีกแล้ว นะคะอย่าเปิดสูตรคูณดูนะคะ ให้ทำเป็นเศษเกิน2เศษ7ส่วน12ต่อไปข้อที่2ให้ทำเป็นจำนวนคละ เศษ105ส่วน8ถ้าทำเป็นจำนวนคละ เครื่องหมายใดเข้ามาเกี่ยวข้อง หาร ผลลัพธ์ใส่เป็นจำนวนนับเศษคือเศษส่วนเหมือนเดิม ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะลูก ถ้ารักตัวเองต้องทำด้วยตัวเอง ต่อไปข้อที่3เศษ21ส่วน14คูณด้วยเศษ10ส่วน18การคูณเศษส่วน ใช้วิธีการตัดทอนง่ายๆใครจะใช้วิธีเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็ได้แต่นักเรียนต้องไปทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกยุ่งยาก เพราะว่าตัวเลขจะมากขึ้นการมองยิ่งยากขึ้น ดังนั้นนักเรียนใช้วิธีการตัดทอนจะง่ายที่สุด จับคู่ให้ครบ4คู่เลย ต่อไป ข้อที่ 4 เศษ3ส่วน8หารด้วยเศษ18ส่วน24การหารเศษส่วน เราใช้วิธีการเช่นเดียวกับการคูณเศษส่วน แต่เราต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณก่อนแล้วคูณด้วยส่วนกลับ ของตัวหาร พอได้ปั๊บก็จะเข้าสู่การคูณเศษส่วน นักเรียนก็ใช้วิธีการการคูณเศษส่วนหาคำตอบนะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 4เศษ1ส่วน5คูณกับ1เศษ3ส่วน7ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละ นักเรียนต้องปรับจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน ปรับจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อน เสร็จแล้วพอปรับปั๊บมันก็เข้าสู่เรื่องของการคูณเศษส่วนใช้วิธีการเดียวกับการคูณเศษส่วน ต่อไป ข้อที่ 6 เศษ2ส่วน3ส่วน เศษ7ส่วน9ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเศษซ้อนเศษส่วนซ้อนเศษส่วน ให้นักเรียนแปลงตรงเศษซ้อนนี้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนปกติก่อน เศษ2ส่วน3ส่วนตัวนี้หมายถึงเครื่องหมายอะไร ขีดขีดหารให้นักเรียนปรับเลยเศษ2ส่วน3ส่วนเปลี่ยนเป็นหาร นักเรียนก็จะได้แล้วเศษ2ส่วน3หารด้วยเศษ7ส่วน9พอนักเรียนเปลี่ยนปั๊บเป็นการหารเศษส่วนยังไม่ได้คำตอบนะคะนักเรียนจะต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณก่อนแล้วคูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร แล้วถึงจะหาคำตอบ ต่อไป ข้อที่7 7.62 เปรียบเทียบกับ 7.619 ให้นักเรียนเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับลงไป ครูอธิบายเสริมทุกข้อเลยนะ ดังนั้นนักเรียนน่าจะผ่านเกณฑ์ เป็นการทบทวนความรู้เดิมด้วย ต่อไปข้อที่8 5.2 คูณด้วย 0.001 การคูณทศนิยม เวลาคูณนำจุดออกเวลาตอบนับจุดรวม แค่นั้นเอง ต่อไป ข้อที่9 13.45 ลบด้วย 12 การลบทศนิยมตั้งหลักให้ตรงกัน จุดให้ตรงกัน วันนี้ข้อนี้ไม่น่าผิดอีกแล้วนะคะ ตั้งหลักให้ตรงกันจุดให้ตรงกัน ข้อสุดท้าย 3.57 หารด้วย 7 การหารทศนิยมอันดับแรกมองไปที่ตัวหาร ถ้าตัวหารเป็นจำนวนนับ ถือว่าสบายเลยนักเรียนตั้งหารยาวได้เลยค่ะ ยกเว้นถ้าเกิดตัวหารเป็นทศนิยมต้องปรับให้เป็นจำนวนนับ ครูคิดว่าวันนี้นักเรียนทุกคนคงจะผ่าน7หมดขึ้นหมด แต่ใครที่ได้7คะแนนก็ยังถือว่าไม่ผ่านนะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาค่ะตอบแล้วเปลี่ยนสมุด ทั้งต้นทางปลายทางนะคะ1 2 3 เอาละค่ะไปเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่1ให้นักเรียนปรับเป็นเศษเกินคูณแล้วบวก12 2 24บวก7ก็เป็น31ส่วน12ต่อไปข้อที่2ตั้งหาร105หาร8ได้เท่ากับ
13
13เหลือเศษ1ส่วน8ต่อไปข้อที่3การคูณเศษส่วนปกติค่ะตัดทอนคำตอบคือ คำตอบ
5 ส่วน 6
เศ
5 ส่วน 6
ษ5ส่วน6ต่อไปข้อที่4การหารเศษส่วนข้อนี้ตอบเท่ากับ
เศษ1 ส่วน 2
เศษ1ส่วน2ต่อไปข้อที่5เป็นการคูณจำนวนคละตอบเท่ากับ
6
6ถูกต้องเก่งมากต่อไปข้อที่6เศษซ้อนค่ะตอบเท่ากับ
เศษ6 ส่วน 7
เก่งมากเศษ6ส่วน7ต่อไปการเปรียบเทียบทศนิยมเติมเครื่องหมาย
มากกว่า
เติมเครื่องหมาย
มากกว่า
มากกว่าถูกต้องค่ะ ดูที่ตำแหน่งที่2ต่อไปข้อที่8เวลาคูณเอาจุดออกก็เป็น52คูณ1 52คูณ1ได้เท่ากับ แล้วนักเรียนก็ใส่ลงไปแล้วก็นับจุดรวมกี่ตำแหน่ง
52 สี่ตำแหน่ง
นักเรียนก็นับไปแล้วใส่ตำแหน่งตอบเท่ากับ
0.0052
0.0052 ถูกต้องต่อไปข้อที่9ข้อนี้การลบทศนิยมต้องตั้งหลักให้ตรงกันจุดให้ตรงกัน12มีจุดไหมไม่มีนักเรียนก็ใส่จุดและเติมศูนย์ไปกี่ตัว
สองตัว
2ตัวข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับ
1.45
1.45 ค่ะและข้อสุดท้ายง่ายมาก 3.57 หารด้วย7ตอบเท่ากับ
0.51
0.51 ค่ะ
เย้ ได้เต็ม เย้ เย้ ได้10แล้ว
เอาละค่ะมาดูคะแนนกัน เริ่มตั้งแต่ศูนย์ก่อนนะคะเอาใครได้ศูนย์ ศูนย์มีค่ะหนูต้องไปพัฒนาเลย นะคะถ้ายังศูนย์ศูนย์ทุกวันคุณครูจะให้ซ้ำอยู่ป.6 อีก นะคะ เนื่องจากไม่พัฒนาเลย นักเรียนชอบทานไข่ทุกวันเลยบำรุงแต่สุขภาพจนอ้วนพีแล้วสุทนนะคะ1 2 3 4 5 6 7ทั้งหมดนี้ยังไม่ผ่านเกณฑ์8ค่ะ8ไม่มีเลยวันนี้ห้อง3จะมีผ่านไหมเนี่ย9 9มีปยดาธนัญชิดาปานทอง ประพลณรงค์ธรแล้วก็ธนาทิพย์ปรบมือให้คนเก่งค่ะ เต็ม10ค่ะเต็ม10มี สุทธิพงศ์ภาคภูมิแล้วก็การศินีปรบมือให้คนเก่งค่ะ เก็บสมุดลงไป เดี๋ยววันนี้ครูจะไปค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งเนื่องจากว่าคุณครูจะไม่ให้นักเรียนมีภาระ หน้าที่มากนักเนื่องจากว่านักเรียนต้องมี